มาแล้วครับ พี่น้องครับ ปลาโอ้โหปุ้นแหลมครับ ปลาโท ปุ้นครับ ปุ้นนะครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมมาเจอกันแหมแล้วนะครับกับชีวิตหนุ่มชุมชนนะครับผม ก็เหมือนเดิมครับผม พาพี่น้องมาหาเห็ดครับ พอว่าจะได้ก็นะครับวันนี้ มีคนมีพานมาหาเยอะมากนะครับ โอ้โหจะตันก่อนครับ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูกันนะครับผม โอเคครับผมไป ครับวันนี้พาพี่น้องมา หาเห็ดนะครับเห็ดตับเต่า โอ้โหจะได้ก่อนครับ เพราะว่าพาน มาหากันเยอะมากนะครับ มาหากันบะขาดสายนะครับผม ฝนตกหยุดก็ ขึ้นมา หากันครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปปะกัน หาไม้เฮ็ดนะครับ ครับผม พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ก็ตอนที่ผมก็ขึ้นมา ที่หมายเฮ็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา โละกันนะครับผม มาดูกันว่าจะลงเรือก่อนครับ มีคนมาหาเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราไปโละไปหากันดูนะครับ โอเค โอ้นี่ครับท่านผู้ชมครับผม พี่น้องครับ นี่ครับนี่ หันครับเนี่ยครับ โดนเหยียบแล้วครับ นี่ครับ ดอกน้อยครับ โดนเหยียบไปละ คนมาหาเยอะมากสงใจบ่เห็นนะครับ หลำตาครับนี่ ขอนะครับ ดอกน้อยๆก็มีครับนี่ครับ นะครับ โดนเหยียบไปแล้วครับเละเลยครับ จำเป็นต้องเอาครับดอกน้อยก็จำเป็นต้องเอานะครับ เพราะว่าขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นมาถ้าเบาก็ เมื่อมีไผ่มาป้าเดี๋ยวก็จะ เท่าจะ ยุบไปไงนะครับ โอเคครับผม ครับเดี๋ยวหากันต่อครับ เก็บใส่ถุงก่อนนะครับเนาะ โอ้ปุ่นหำดอกครับพี่น้องครับ มาดูใกล้ๆครับ ปุ่นครับ มาดูใกล้ๆเนาะ เห็นแล้วครับนี่ครับ ดอกน้อยๆนะครับ นี่ครับ จำเป็นต้องเอาแล้วครับ นี่ครับ ถ้าเอาก็มันได้แล้วครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ โอเคครับผม เก็บกันไปครับ วันนี้ พอว่าจะได้ดอกใหญ่ก่อนนะครับ แต่ดอกน้อยๆก็เก็บกันไปครับ เพ่นะครับ นะครับ ดูใกล้ๆเลยครับ โอ้ออกเยอะเหมือนกันครับแต่มันน้อยเนาะ น้อยเหรอนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ จำเป็นต้องเอาแล้วครับ น้อยก็จำเป็นต้องเอาละ ขอนะครับ เป็นดอกน้อยไปนักนะครับ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวหากันต่อเนาะ น่าจะเจออยู่นะครับดอกใหญ่นะครับ ถ้าเบาก็ บอกว่าจะได้ขึ้นมาไปได้นะครับผม วันนี้ว่างครับ วันนี้ว่างก็เลยขึ้นมานะครับ จำเป็นต้องเอานะครับ น้อยกันจำเป็นต้องเอานะครับ เพื่อบ่ให้เสียเวลาครับเนาะ ถ้าละไว้ก็ ผ่านคนอื่นมาปะใส่ก็ก็ตึงเอาครับ โอเคครับผมยังหาต่อเนาะ อ๋อนี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับนี่ครับ นะครับ น้อยเยอะเนาะ เนี่ย มันเป็นเอานะครับ น้อยเหรอ ครับ โอเคหาต่อครับ โอ้นี่ครับนี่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  นี่ครับพี่น้อง นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ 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 มันเป็นเอาแล้วครับ <laughs> น้อยก็จะเป็นเอาแล้วครับ ครับ พอได้กินครับผม นะครับ ต้องเอาแล้วครับ ปุ่นแหมครับปุ่น ปุ่นสองดอกนะครับ ดูใกล้ๆครับ นี่ครับ นี่ครับ สองดอกน้อยๆครับ <laughs> ขอครับขอ เออ มามีกระดอกน้อยๆนี่ เป็นต้องเอาก็เนาะ ขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับ <laughs> ดอกใหญ่ครับเนาะ ถ้าเบาก็เสียเวลาแล้วครับ เฮ้ครับหาต่อเนาะ หากันต่อ ครับ นี่ครับ พี่น้องครับ เอานะครับ นี่ดอกใหญ่มาหน่อยเนาะ <laughs> นี่ครับ ดอกแฝดนะครับ นะครับ นะครับ ดอกแฝด ดอกแฝดครับ นะครับ นะครับ ดอกแฝดครับ ใหญ่มาหน่อย <laughs> นะครับ โอเคครับผม หากันต่อ ใหญ่ขึ้นมาแต่น้อยน้อยครับ <laughs> โอ้ปุ่นเห็นไหมครับ ปุ่นครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ หันก็เนาะ ดอกใหญ่เนาะ ดอกใหญ่มากอะ <laughs> นี่ครับ นี่ครับ ครับ <laughs> ดอกใหญ่มากเลยครับ รอบนี้ โอ้ มีกับดอกน้อยๆเนาะ ต้องเอาแล้วครับ <laughs> มาเอาก็ คนอื่นก็จะเอาไปเห็นครับ ครับ เพราะมันเป็นของปลาเนาะ ใครมาปะใส่ก็ ก็ต้องเอาครับ โอเคครับผม หาต่อ หาต่อ อ๋อ นี่ครับ มีดอกใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับ นี่นะครับ นี่ครับ <laughs> ครับ ปูนน้ำดองนะครับเพื่อนครับ อยู่ในปืนนั้น เป็นใบไม้นะครับ เนี่ย โอ้ เนี่ยครับ เห็นครับ นะครับ <laughs> ดอกใบใหญ่ครับเนาะ โอเคหาต่อ โอ้นี่ครับท่านผู้ชมครับ พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ หันครับ ยังบ่พด ไม่ไหม้เลยครับ ใหญ่มากน้อยครับดอกนี้ นี่ครับ นี่ครับ ใหญ่มากน้อย <laughs> นะครับ ครับ โอเคเนาะ ใหญ่มากแต่น้อยแต่น้อยครับ <laughs> ปุ่นดองนะครับปูนนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับ ดอกน้อยนะ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ ดอกน้อยเนาะ นี่นะครับ ขอนะครับจำเป็นต้องเอา เนี่ย เออบะปะดอกใหญ่วันนี้ ปูนแหมดองครับ ปูน ไป ไปดูกันครับ นี่นะครับพี่น้อง หันครับ นี่ครับ นี่ครับ <laughs> ใหญ่มาน้อยมัน พอได้อยู่ครับ ต้องเก็บครับ มาเก็บมันได้ละ โอ้ ปุ่นน้ำดองครับปุ่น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  ไป ไปครับไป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  ปุ่นครับปุ่นดอกไงหน่อย นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ดอกไงหน่อย นะ ครับ ใหญ่เหลือกี้น้อยครับเนาะ เอาครับเอา ครับ เก็บไปเก็บมาได้เยอะละ เสียดายมันดอกใบใหญ่เนาะ ดอกใหญ่ๆ โอ้ปุ่นดอกครับ ปุ่นครับ ดูใกล้ๆเนาะ นี่ครับ ครับ ใส่ถุงก่อน เก็บกันไปหากันไป โอเคหาต่อครับ หากันต่อครับเนาะ เพื่อจะปะ ดอกใหญ่ๆนะครับ บ่ฮู้ว่าจะเหลือก่อเนาะ หันพานคนอื่นมา หาเยอะมากครับ โอ้ ท่านผู้ชมครับ โอ้พี่น้องครับ โอ้มาป้ามาป้าเสปาเฮ็ดครับ โอ้ เนี่ยใดดิ ฮะ เนี่ยใดท่านผู้ชมครับ โอ้ โอ้ มาแล้วครับ พี่น้องครับ ปลาทอง นี่หนึ่งดอก สองดอก สาม สี่ห้าหกโอ้ปุ่นแหลมครับ ปลาทองปุ่นครับ ปุ่นนะครับ ปลาทอง โอ้ เสียท่ามันดอกน้อย โอ้เนี่ยใดนี่ โอ้จะเก็บดีมันจะเก็บดีครับนี่ ดอกน้อยครับ โอ้ ท่านผู้ชมว่าใดนี่ มันดอกน้อยครับ แต่มันก็ใหญ่เหลือตะกี้น้อยนะครับ โอ้ใหญ่อยู่นะครับนี่ครับ นี่ก็ใหญ่อยู่นะครับนี่ครับ นี่ออกหินเก่านะครับ โอ้ น้องครับ ปุ่นเหมือนกันนะครับ ปุ่นกับดอกใหญ่อยู่นะครับ ก็พอเก็บได้นะครับโอเคครับผม เดี๋ยวก็เก็บดีกว่าเนาะ เอาไว้ก็ เดี๋ยว ผ่านคนอื่นมาหั่นก็ น่าจะเก็บไปนะครับ ขอเนาะขอ นะครับ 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 นี่ครับนี่ออกกลางต้นเลยนะครับ ครับ อืม มาป้าใส่ เห็ดนะครับ อืม โอ้ ปุ่นกระจัดนักนะครับ โอ้ มืดฝนก็มาแล้ว โอ้มาปะใส่เห็ด โอ้เสียท่าดอกบอกค่อยใหญ่ครับเนาะ แต่ก็พอได้อยู่นะครับ จำเป็นต้องเอาแล้วครับ เนาะ นี่ครับ โอ้ เก็บครับเก็บ ฝนก็จะตกนะ ฝนก็จะตกครับพี่น้องครับ อืม โอ้ได้นักกันละครับ ปุ่นหนึ่งครับปุ่นปุ่นครับ ดูใกล้ๆเลยครับ โอ้ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้นี่ครับ นี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าครับ หกนี่ครับ เจ็ดครับโอ้เอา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  เบาผมได้ละ ขอครับขอ โอ้ขนก็จะตกนะครับ อืม มาปะใส่เห็ด ดงเห็ดแล้วครับ ท่านผู้ชมครับ พี่น้อง อืมนี่ครับเห็ดท่าดอกใบใหญ่เนาะ นะครับ โอ้โหเก็บครับเก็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 บ โอ้สุดยอดครับ ยอดสุดยอด นี่ครับ เห็ดเหมาะๆนะครับนี่ครับ ดอกใหญ่มากนะครับ นี่ครับ ออกเป็นผืนใหญ่เลยครับ เออน่าจะมีอยู่ครับ ลองหาดูเนาะ หาดูครับ อืม โอ้โหครับผม จบดีครับวันนี้ มาป้าใส่ เห็ด แต่ดอกบากข่อยใหญ่ครับแต่ก็พอได้ครับ เก็บเก็บกันไปครับเนาะเดี๋ยวเราไปดูยอดรวมนะครับ ยอดรวมว่า จะได้นักได้น้อยนะครับ โอ้นี่มันสองดอกครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่ครับ ดอกน้อยๆครับ ไปเปาะกันเนาะ นี่ครับ ไปเปาะกันครับเนาะ เปาะทำได้ครับ ตัดตีนไว้ เดี๋ยวเชื้อรามันจะออกนะครับ นะครับ <laughs> เห็ดกระจิตลิด เคยได้เห็ดดอกใหญ่เพ่นะครับ เริ่มเดียว มาหา ได้เห็ดดอกน้อยนะครับ คือ ผ่านมันเยอะครับเนาะผ่านมาหาเยอะครับเนาะมาตันนะครับ บางทีก็ ดอกใหญ่ก็ มี คนเอาไปก่อนแล้วนะครับ ก็เหลือดอกน้อยๆเขาก็จำเป็นต้องเอานะครับ จำเป็นต้องเอาเนาะ โอเคครับผม บ่เอาก็ เดี๋ยวเขาคนอื่นมาหันก็ ก็ต้องเอาไปอยู่ดีครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็ แรงแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับนี่ครับ ดูหยอดรวมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูหยอดรวมเนาะ เห็ดวันนี้ บ่ได้ดอกใหญ่ครับผม ได้ดอก น้อยๆครับ ก็พอได้อยู่ครับ เดี๋ยวผมจะ เทให้ดูครับเนาะ นี่นะครับ แต่ก็พอได้ครับพอได้กินนะครับเนาะ นะครับ นะครับ พอได้กินครับผม นะครับ ดอกใหญ่ๆก็ได้อยู่ วันนี้ มาหาเห็ดได้ดอกน้อยนะครับ ดอกใหญ่ๆน่าจะ ผ่านคนอื่นน่าจะเอาไปแล้วนะครับ เหลือก็ดอกน้อยๆไว้ฮื้อนะครับ ก็ยังดีนะครับผมที่เหลือไว้ฮื้อเนาะ โอเคครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับ พี่น้อง และท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม ชีวิตหนุ่มชุมชนด้วยดีเสมอมานะครับผม อ่าอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับกด ซับสไครบ์ กดติดตามนะครับผมจะได้รับการแจ้งเตือนคลิป ใหม่ๆนะครับคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ได้เฮ็ด หมกปอกินครับเนาะ กับปอกินครับ ได้เฮ็ด น้อยๆครับ ดอกน้อยๆนะครับ ดอกใหญ่ มาหมตันครับผม ก็ผ่านคนอื่นก็เหลือไว้ให้ดอกน้อยๆนะครับก็ยังดีเนาะ ยังดีนะครับเนาะที่ได้ยังได้อยู่นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมอย่าลืมนะครับเนอะ กดกระดิ่งนะครับ กด Subscribe นะครับผม กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับผม มันจะได้แจ้งเตือนนะครับ คลิป ชีวิตหนุ่มชุมชนนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวก็กลับกันแล้วครับ และ บรรยากาศโดยรอบนะครับ ครับ บรรยากาศธรรมชาตินะครับเนาะ โอเคครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ